สำหรับใครที่มองหารูปแบบหูฟังที่เป็นรูปแบบ USB Headset ที่สามารถเสียบและใช้งานได้แบบสะดวกเนี่ยนะครับ วันนี้ผมมีอีกตัวมานำเสนอสำหรับวันนี้ผมมากับแบรนด์ fifine H6 USB Gaming Headset นี่คือชื่อของเขานะครับ บอกเลยนะครับว่าแบรนด์นี้เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับเท่าที่ทุกคนเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันส่วนใหญ่ จะเป็นไมโครโฟนใช่ไหมครับ แต่ตัวแบรนด์เนี่ยนะครับเขาพัฒนานะฮะมีในส่วนของเกมมิ่งเกียร์มาให้ใช้งานกันแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจอยู่วันนี้ผมบอกเลยนะครับน่าสนใจมากๆเพราะตัวหูฟังเขาค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับกลางถึงเกรดพรีเมียมเลยนะครับฉะนั้นลองไปชมกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะเรามาเริ่มเจาะรายละเอียดตั้งแต่ตัวกล่องเลยนะครับสีฟ้าครามสวยงามมากๆพร้อมตัวหูฟังแบบจัดเต็มนะครับมีรูปหูฟังมาให้ด้วยนะฮะจุดเด่นเขาจะบอกรายละเอียดในส่วนของด้านหลังกล่องหมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยสำหรับส่วนนี้ แล้วในท้องตลาดมีกี่สีที่วางขายนะครับตัวนี้จะมีสีดำสีเดียวในท้องตลาดเลยนะครับพร้อมการรับประกันตัวนี้อยู่ที่ 2 ปีเต็มนะฮะการันตีจากหน้าเว็บไซต์เลยนะครับสเปคการใช้งานของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับรายละเอียดสเปคตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าหูฟังตัวนี้รับเสียงได้ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะฮะ bitrate ในการรับเสียงตัวนี้อยู่ที่ 24 บิตนะครับพร้อม sample rate ตัวนี้อยู่ที่ 48,000 เฮิรตซ์ผมบอกเลยว่าเสียงคมชัดแน่นอน Headset อยู่ที่ 50 มิลลิเมตร Dynamic นะครับตัวนี้ถือว่าใหญ่พอสมควรอยู่นะครับพร้อมการใช้งานตัวนี้แพลตฟอร์มในการใช้งานรองรับรูปแบบ Windows Mac OS PlayStation Nintendo คือได้หมดเลยนะครับใช้งานได้แบบสบายเลย สุดท้ายน้ำหนักอยู่ที่ 330 กรัมเท่านั้นนะฮะสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนั่นก็คือคู่มือการใช้งานนะครับง่ายๆเลยแล้วก็ตัวหูฟังนะฮะใส่มาในตัวกล่องเรียบร้อยแล้วเจาะข้อมูลกันไปทุกอย่างแล้วนะครับต่อไปเราไปชมกันดีกว่านะครับในส่วนของจุดเด่นรายละเอียดข้อมูลดีไซน์แล้วก็วัสดุกันบ้างว่าตรงนี้จะเป็นยังไงนะฮะผมบอกเลยว่าหน้าตาสวยงามมากๆนะครับจุดเด่นของหูฟังตัวนี้ fifine H6 ตัวนี้มีอะไรเจ๋งบ้างนะครับรองรับการใช้งานรูปแบบ 7.1 Virtual Surround Sound ฉะนั้นใครจะใช้งานส่วนนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์นะฮะระบบตัด Noise Cancelling ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยมีระบบ Noise Cancelling นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆแถมไฟ RGB ตัวนี้ 16.8 ล้านสีสวยงามอีกต่างหากนะครับพร้อมส่วนสุดท้ายตัวนี้มี Inline Control และ EQ Mode ในส่วนของ Inline ให้ด้วยค่อยไปชมกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะดีไซน์การออกแบบของหูฟังเป็นรูปแบบหูฟังเกมมิ่งนะครับรูปแบบไฟเป็น RGB 16.8 ล้านสี พร้อมโลโก้มีไฟทะลุให้นะครับสำหรับตัวหูฟังสวยงามมากๆแบบที่ผมบอกไปเลยนะครับไมโครโฟนเป็นรูปแบบ Condenser Omnidirectional นะครับรับเสียงด้านเดียว พร้อมสามารถถอดออกได้และปรับหมุนได้ 360 องศา คือถอดออกได้ไม่พอยังสามารถปรับได้นะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆ ด้านบนออกแบบมาเป็นก้านชั้นเดียวนะครับบวกกับหูฟัง driver ขนาด 50 มิลลิเมตรขับเสียงได้แบบจัดเต็มแน่นอน ปุ่มและพอร์ตการใช้งานตัวนี้ไม่มีปุ่มที่ตัวหูฟังนะครับแต่จะอยู่ที่ Inline Control ทั้งหมดเลยนะฮะแล้ว Inline Control เป็นลักษณะยังไงบ้าง บอกเลยว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นของหูฟังเลยนะครับสามารถควบคุมได้หลากหลายมากๆ ส่วนแรกคือส่วนของการเปิดปิดไมโครโฟนนะครับในการเปิดปิดตัวหูฟังสามารถควบคุมได้ ปุ่มเปิดปิดระบบ 7.1 Virtual Surround Sound ตรงนี้ก็มีมาให้นะครับ ปุ่มใหญ่สุดเลยมองเห็นชัดเจนมากๆ ถัดมาคือส่วนของ EQ Mode นะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ใช้งานผิดนี่เสียงเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ระบบ EQ Mode จะแบ่งออกเป็น 3 part นะครับนั่นก็คือ Movie เกมและ Music นะครับ บนสุดเนี่ยคือ Movie นะฮะ กลางคือเกม และสุดท้ายคือ Music เลือกโหมดกันให้ดีนะครับ เพราะแต่ละโหมดให้เสียงที่แตกต่างกัน เดี๋ยวจะหาว่าหูฟังตัวนี้กากไม่ได้นะครับ ถัดมาคือ volume control นะครับในการควบคุมความดังเบาของหูฟังนะฮะ รูปแบบแจ็คเป็นรูปแบบ USB เสียบแล้วใช้งานง่ายมากๆนะครับ การปรับระดับและการยืดหยุ่นตัวนี้นะครับ ปรับระดับได้ถึง 8 ระดับ พร้อมการยืดหยุ่นตัวนี้บิดงอได้เต็มที่เลยนะครับ วัสดุของเขาเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดน้ำหนักไม่เบาเกินไปและไม่หนักเกินไปนะครับ การด้านบนของหูฟังเป็นอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงและบิดงอได้ไม่ต้องห่วงสำหรับส่วนตรงนี้นะครับ ถัดมาวัสดุของหูฟังตัวหูฟังเป็นยังไง เป็นหนังเทียมและด้านในเป็น Memory Foam นะครับ ขนาดค่อนข้างเล็กไปถึงกลางเลยทีเดียว คนที่หูใหญ่อาจจะรู้สึกคับแคบได้ อันนี้ผมต้องย้ำไว้นะครับ จากที่ผมทดสอบแล้วใส่ได้ยาวๆ แต่เก็บเสียงอาจจะไม่มิดชิดเท่าไหร่นะครับ ลองพิจารณาในส่วนตรงนี้ดีๆนะฮะ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ด้านในจะเป็นผ้าซับหนึ่งชั้นให้ด้วยนะครับ ถือว่าซับเสียงได้ดีพอสมควรเลยนะฮะ ถัดมาตรงนี้ทุกคนพลาดไม่ได้เลยนะครับ คือส่วนของการฟังเสียงรูปแบบเสียงจะมีรูปแบบเสียงของหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนในการวิเคราะห์นะครับ ว่าเหมาะกับเราไหมไลฟ์สไตล์ของเราจะเหมาะกับหูฟังตัวนี้ไหมแล้วอยากจะใช้งานไหมตรงนี้สำคัญมากๆลองไปฟังเสียงกันนะฮะ
Oh, got me in the mood. Yeah. Deep down in the groove. Yeah. Oh, don't leave a message. I can't call you back. I'm in the groove. Left, right, here we go. Follow me way down low. Oh.
ได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของการ test ไมค์หูฟัง fifine H6 แล้วนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับทุกคนผมบอกตามตรงเลยนะครับว่าเสียงหูฟังตัวนี้นะครับไมโครโฟนของเขาเสียงดีมากนะฮะเนี่ยผมขอให้ดูนะครับ เสียงมันดีมากจริงๆนะครับทุกคนเนี่ยผมพูดธรรมดาเลยนะครับนี่พูดธรรมดาเลยนะครับแล้วที่สำคัญทุกคนรู้ไหมครับเลเวลที่ผมเอาไว้ในคอมพิวเตอร์ผมเอาไว้ที่ 50% เท่านั้นนะครับคือไม่ได้สูงเลยนะครับแล้วเสียงเป็นลักษณะแบบนี้สามารถไป boost เพิ่มเติมได้อีกนะครับแค่นั้นยังไม่พอยังมีในส่วนของรูปแบบการใช้งานที่สุดพิเศษมากๆคือ Inline Control สามารถปิดไมค์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดให้ดูนะฮะ แล้วเมื่อเปิดไมโครโฟนขึ้นมาถึงจะดังอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากที่ลอง test ข้อมูลต่างๆทุกอย่างแล้วนะครับ ผมตรงนี้สำคัญมากคือส่วนของราคานะครับ ราคาของหูฟังตัวนี้อยู่ที่ 2,356 บาท เป็นหูฟังเกรดพรีเมียมเลยนะครับ และหน้าเว็บไซต์ราคาจะอยู่ที่ 40 เหรียญ สะดวกช่องทางไหนก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะฮะ หูฟังตัวนี้ทั้งฟังก์ชันการใช้งานที่จัดเต็มพร้อมระบบที่เพียบพร้อม ใครกำลังมองหาหูฟังประเภทนี้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวที่น่าสนใจมากๆ ด้วยรูปแบบหูฟังที่ออกแบบมาเป็นรูปแบบเกมมิ่งนะฮะ มีการ support การใช้งานทั้งระบบ 7.1 Virtual Surround Sound นะครับ และเขามีรูปแบบ EQ ระบบเสียงแบ่งแยกย่อยการใช้งานโหมดได้แบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ ลองตัดสินใจกันได้ ลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคาสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ